ครับ สวัสดีครับ พบกับชิมชิมนะครับ ในยามที่อะไรก็แพง ไปหมดนะครับ วันนี้นะเราจะมาใช้ ยำยำนะครับ ช้างน้อยนะครับ ราคาย่อมเยาฮะ ลองดูนะครับว่าเราจะอิ่มกันไหมครับวันนี้ วันนี้จะทำ รสหม่าล่านะฮะ ถ้าท่านที่มีสุกี้นะน้ำจิ้มสุกี้ก็ เอามาช่วยได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเตรียม น้ำเริ่มจะเดือดแล้วใส่ ตัว กะหล่ำนะครับ ครับตอนนี้เราก็ใส่กะหล่ำลงไปแล้วนะครับ ต้มไว้สักครู่ เนื่องจากเป็นการถ่ายทำเพียงลำพังนะครับก็จะมีการ หยุดหน้าจอเป็นชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวผมจะ เตรียมในส่วนของ ตัวเส้นนะครับ ครับเราก็ต้มกะหล่ำนะครับ ให้สุกนะครับ ผมใช้น้ำเปล่าบางท่านอาจจะใส่เกลือหรือจะใส่ ตัวช่วยปรุงรสนะครับก็ใส่ได้นะครับ ต้มให้เดือดสักครู่หนึ่งนะฮะอันนี้ ตัวเส้นผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว มีเครื่องปรุงมา นี่ฮะเป็นเครื่องปรุงน่าจะเป็นข้าวโพด นะครับแต่ผมจะใช้ตัวซอสนะฮะ ตัวซอสหม่าล่าแล้วกันครับวันนี้ แล้วก็จะมีไข่ฮะ ดูดีมีชาติตระกูลนะฮะเราเตรียมมาเพิ่มนะครับก็จะมี พอดีมีเต้าหู้เนื้อปลาที่ซื้อมาโปรโมชั่น1แถม1นะครับ ก็มาใส่นะครับ เมื่อทำเสร็จเราจะมาดูนะครับว่า มันพอที่จะทำให้เรา อิ่มไปสักมื้อไหมนะครับ ท่านใดที่ต้องการผักกาดขาวก็ใส่มาได้นะครับอันนี้ผมพอดีผมมีกะหล่ำติดตู้อยู่ เพื่อความละมุนนะผมจะใส่เครื่องปรุงไปเลยฮะรสข้าวโพด ก็ในส่วนของน้ำนะครับ เพิ่มปริมาณได้ตามใจชอบนะฮะ ก็ผมเติมน้ำมาอีกนิดนึงนะครับ พอได้ที่นะฮะผมก็จะใส่เส้นแล้วนะฮะ เส้นก็จะก้อนเท่านี้นะฮะ เป็นการลดปริมาณการบริโภคแป้งไปด้วยในตัว เดี๋ยวจะตอกไข่ ตามลงไปนะครับ ขออนุญาต ตัดประมาณที่ตัด ตอกไข่แล้วนะครับ ครับผมได้ตอกไข่ลงไปแล้วนะครับ ถ้าต้องการไข่แตกนะครับ ก็ยีตรงนี้นะฮะ ให้เขา แตกนิดนึงนะฮะ ถ้าท่านที่ชอบบริโภคไข่เป็นลูกก็แล้วแต่ความชอบ บางท่านถ้าอยากทานเป็นเหมือนสุกี้ก็ขยี้ได้เลยฮะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ตามลงไปครับ ก็จะได้เมนู ที่อยากรับประทานนะฮะแป้งจะน้อยนิดหนึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ หม่าล่าลงไปเลยนะฮะ ก็ปรุงรสตามชอบนะฮะไม่มีสูตรตายตัวนะ กินใช้ได้เลยฮะ ไข่ก็ถ้าชอบสุกมากก็ นานๆนะฮะผม ไม่ชอบสุกมากเท่าไหร่นะจากนั้นเอาเต้าหู้เนื้อปลานะฮะ ลงไปเลย ปริมาณตามที่ ต้องการนะฮะ ถ้าต้องการใส่เนื้อสัตว์นะครับ ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเนื้อสัตว์นี่ต้องใส่แล้วก็ต้มอีกหน่อย ส่วนของผมคิดว่าตัวนี้พอละนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟละ กลิ่น หม่าล่ามาละเดี๋ยวผมจะเทใส่ชามนะครับแล้วก็เป็นช็อตสุดท้ายนะครับ ครับหลังจากเทใส่ชามแล้วนะครับก็ จะได้ชามขนาดนี้นะครับเส้นก็จะนุ่มพอดีนะครับ เต้าหู้เนื้อปลาประมาณนี้ อยากได้ผักเยอะๆใส่เข้าไปครับผม ก็อิ่มได้นะครับอิ่มได้ สไตล์เช้าวันหยุดนะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็ กินแบบนี้ไปนะครับท่านที่ไม่ชอบรสจัดก็เอาไปสุกี้ก็ได้หรือจะใส่เป็นผง รสไก่รสอะไรที่ท่านชอบนะครับ ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็ ยำยำช้างน้อยเนาะ ก็พออิ่มได้ครับช่วงนี้เห็นว่าจะขึ้นราคา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับก็ มีตุนไว้นะครับซื้อเอาไว้ เป็นเมนูคลายหิวได้นะครับยังไงขอบคุณครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ